สวัสดีครับผมช่างวัชครับมื้อนี้ก็พักผ่อนจากการเฮ็ดเครื่องดนตรีเฮ็ดพิณเฮ็ดกีตาร์ครับมายิงปลากันมื้อนี้มากับช่างหลองครับพานหลองมาสองคนกะ นี่ยิงไปแล้วครับเดี๋ยวก็แต่ว่าโดนแล้วล่ะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไส้ครับว่าไส้งามบ่ ไปเข้าป่าครับมื้อนี้เข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วปัญหาเสียจังได เข้าป่าไปไหนก็เดี๋ยวขึ้นครับ เอาตาม สายโหดครับสายเบอร์120ครับมื้อนี้ บ่ย่านครับดึงอย่างเดียว
เงียบกิ๊บ
แม่นกับแม่นเว้ย
ไม่โดนว่ะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้พี่น้อง หลุดอีกแล้ว เรียบร้อยครับหลุด โอ้ยตายทั้งตัว เอาไหมเอาไหมครับเอาไหมต้องหันหลุด ได้แต่ลูกดอกเอาไหม
ห้อยแล้ว
วัน
หักคอไม่ได้
นี่หลุดมา 3-4 แล้วนะครับมีแต่ใสเกือบโลครับลองดูดิตัวนี้จะหลุดอีกไหม
เห็นไหมตกใจกลางตัวเลยเนี่ย
เอาลองดูดิโชว์ปลาด้วยนะช่าง ปืนที่ไหนเนี่ยปืนที่ไหนเนี่ยทำไมแม่นจัง
โอ้ยปืนช่างวัดครับผม
โอ้สนุกกันละครับช่างหลอง ใส่นี่เกือบโลมั้งเนี่ย
เพอร์เวอร์
จัดไปครับปืนยิงปลาช่างวัด เจ้าของปืนเนี่ยหลุดไป2แล้วครับ ต้องอาศัยขอปลาเขากินวันนี้ ยังไม่ได้จับปลาเขาสักตัวเลยนะวันนี้นะ เขายิงได้กระสอบแล้ว ไม่เป็นไร ผมเป็นคนทำปืน ผมไม่ใช่คนยิงปลา ว่าจากจับ เจ็บเว้ย
ตัวใหญ่ตัวนี้
น้ำ ให้น้ำก่อน
มันเข้าอีกเขายอมรับเลย
โอ้โห มาอีกแล้ว
โอ้พี่ วันนี้มันไม่ใช่วันของผมครับผมขอปลาเขากินแล้วกันขาดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้วันเมืองเข้าอีหลีเรานี่ สายโลครับปืนยิงปลาช่างวัดนี่ ไม่ได้หรอกโฆษณาก่อน หรอเขาซ่อนเขาเป็นยังไง เขาเครียดเหรอซีเรียสได้เด็ก
ถือให้หน่อย จับไว้หน่อยจับไว้หน่อยระวังบาดมือด้วย ตรงนี้ ยิ่งกว่าสายหน้าผาอีก
โน่นครับปลาอยู่ปลายกิ่งไม้เลยครับ ลองโน้มกิ่งมาได้ไหมเออโน้มกิ่งมาได้ไหมเออ
ดูปลาเดี๋ยวดูปลา
โดนเฉยเลย เฮ้ย ดีใจว่ะ
อ่ะ
เรียบร้อยพัน
ยังไม่พันมันตกนี่ สาวเล็กอย่าเพิ่งม้วนสาวขึ้นอย่างเดียว
อ้าวอะไรครับพี่
เออ ให้ม้วนที่หลัง
มันไม่ยืนได้ครับนี่ได้ยัง
ล็อกได้แล้ว
ปลดล็อกได้ยัง ปลดล็อกได้ไหม พี่เขาปลดไปหมดแล้วนะพี่
พัน
โอ้
อีก2 ชั่วโมง
ยืมปลาโชว์หน่อยพี่ครับ ผมยิงไม่ได้ผมก็อยากจะโชว์ครับนี่ไซโลครับ ยืมปลาเขาครับผมยิงยังไม่โดนเลยวันนี้ปลดล็อกยังไม่ได้ เอาปลดอีกชั่วโมงนึงครับพันจัด อีกชั่วโมงนึง ยิงดู
นี่ นั่น ไปแล้ว แม่งเอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วไม่ทันภาคว่ะ เสียดาย
นิดเดียวเองเหรอ
อย่าไปล้างมากนะ
พันไม้ว่ะ
ปลายไม้แล้ว
นิดเดียวเลยเล็กวะ มันนิดเดียวเนี่ย ลึกอยู่ป่ะ
มากๆก็มีสิทธิ์ขาด
นั่นน่ะ
แรงมันเยอะตัวใหญ่
โดนแล้วครับไซโล ปืนช่างวัดครับแม่นจริงๆกระสอบเนี่ย ไม่กระสอบก็ถุง ปลาตัวมันเริ่มมันล่ำโดนหน่อยเดียว
เรียบร้อยครับ ผมปลดล็อกได้แล้ว เขาปลดล็อกกันไซโลครับ ผมปลดล็อกไซ2 ขีด อย่างน้อยผมก็ไม่แห้วแล้ววันนี้น่ะ เดี๋ยวตัวนี้ตัวแรกผม เดี๋ยวรอดูตัวต่อไป เดี๋ยวไปดูกัน
แหม
พี่เดี๋ยวผมฝากปลาไปใส่รวมกับเขาด้วยนะ เพราะว่าของเรามัน2 ขีดของเขามีแต่ไซโล เดี๋ยวเวลาแบ่งแล้วก็ทำเป็นแกล้งเนียนหยิบตัวใหญ่นะพี่นะ อย่าว่ากันนะ เราต้องอาศัยอย่างนี้แล้วเราไม่แม่นครับ เราคนทำปืนครับ ไม่ใช่คนยิงปลา ฝากไปใส่รวมกับไซโลด้วยนะ ยิงแม่งไซนี่เลยพี่
ต้องการไซส์เงี้ย
เป็นอะไรวะไปหยิบอะไรลูกใหญ่ วิ่งเต็มเลยพี่ปลาโอ้ย โอ้เป็นไงเข้าปากเลย เอาลุกซะเนาะลุกซะเนาะ เอา เออ พี่เอา ลุ้นกันครับหลังไหน เรียบร้อย กะสำหรับมื้อนี้กะสิปิดทริปนะครับ เพราะว่าปลาเริ่มนิ่งแล้วนี่ครับ เป็น ห้อง อยู่แถวแถวช็อปผมนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานมื้อนี้มา3 คนมื้อนี้มีพานหลองนี่ครับพานหลองนี่มือแม่น มีผม แล้วก็มีพานเล็กครับเดี๋ยวพานเล็กนี่สิไทยเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งปลากันครับ ปลานี่ แต่ลังนี่ใส่จนแตกลังนี่ นี่ปลานี่ครับอันนี้เนี่ยดิโอ้มันเกือบ2 โลดิตัวนี้
คิดค่าตอนไหนเนี่ย
มันเกือบ2 โลป่ะ ไส้นี่ครับเนี่ยอยู่นี่ก็ไส้ใหญ่ๆนี่ นี่ครับ เพราะแม่น สองตัวนี่ เกือบ4 โลเหมือนเนี่ย นี่ครับอยู่นี่แหละครับที่เป็นนี่ครับเดี๋ยว จะหยิบให้เบิ้ง นี่ครับใส่บ่ต้องว่าใส่จนร่างแตกแบบนี้ นี่ครับแล้วก็มีอยู่ในถุงครับ นี่ครับ ผมว่า โอ้อันนี้นี่ ว่าเป็น2 โลตัวนี้ นี่เป็น นี่ครับ นี่จะแบบใหญ่ๆเล่นครับ ในปลาประมาณโอ้ย อันนี้เนี่ยใส่จนถังแตกอันนี้ใหญ่ใหญ่ข้างหลังนี่ครับเนี่ย ใส่นี่ตัวนี้ก็ผมว่า2 โลพุ่นแล้วตัวนี้ก็สิน่าจะประมาณ2 โลเหลือก็สิ มีแต่ใส่เป็นสิใส่โลครับเนี่ย ปืนยิงปลาสร้างวัดครับปืนยิงปลาสร้างวัด เดี๋ยวผมจะเบิ้งตัวที่ผมยิงได้ใหญ่กว่าหมูตัวนั้นไปเบิ้งครับ นี่ครับ แล้วเบิ้งตัวนี้เทียบกับตัวนี้ครับเทียบกัน เจ้าของปืนครับ แต่ว่าสิได้ขอปลาน้ำหมูกินได้เพราะว่า ปืนเท่ามันยังน้อยกันว่าปืนสร้างวัด เจ้าของยิงได้ตัวซ้ำนี่ก็สร้างมัน นะ มื้อนี้ว่างจากการเฮ็ดพิณ พอดีปลามันลอยครับ ได้ เพราะว่าช็อปเนี่ย ช็อปกับคลองอยู่ใกล้กันแถวผมอยู่มันอำเภอลาดหลุมแก้วคลองมันหลาย ท่านปลานอกกับท่านออกยิ่ง มือละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับตื่นเช้าแน่ก็ได้แนวอยู่แนวกิน ก็สำหรับปืนยิงปลาเนี่ยกำลังทดสอบครับทดสอบสิเป็นปีแล้วแต่ว่ามัน ก็ บ่มีเวลาเฮ็ดมันมีเวลาเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดขายอยู่แต่ว่า ฝากกด Subscribe กดไลค์ช่องน้ำนะครับ ช่องเฮ็ดกีตาร์ครับแต่ว่าอันลงคลิปปืนยิงปลาน้ำเทิงออกล่าปลาแล้วก็สิเป็น ปืนยิงปลาสิเป็นหลายทรงครับ3 ทรง 4 ทรง เดี๋ยวฝากกดติดตามคลิปหน้ากันน้ำครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องน้ำเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ